สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวคิดพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานกันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นอยู่ณตอนนี้ด้วยนะฮะ อันที่จริงแนวคิดเรื่องพระศรีอานนั้นก็ไม่ใช่เพิ่งมีมานะครับ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์นั้นจะปรากฏว่ามีมานานแล้ว เรื่องราวของพระองค์นั้นก็ได้ปรากฏในตำราทางศาสนามากมาย ทำให้สังคมไทยนะปลูกฝังเรื่องนี้กันมานานนับตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยมีหลักฐานโบราณจากจารึกสุโขทัยทั้งหมด สิบหก หลัก กล่าวถึงพระศรีอานด้วยตัวสะกดต่างๆกัน แต่ที่งงใจก็คือมักจะปรากฏว่ามีกลุ่มบุคคลอ้างตัวเองว่าเป็นพระศรีอานหรือพระยาธรรมิกราชมาเกิดเสมอนะครับ ตามแต่ละยุคสมัย ซึ่งในประวัติศาสตร์ไทยก็มีให้เห็นมากมาย ล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวไปนะครับ มันจึงเป็นที่มาของประเด็นในวันนี้นั่นก็คือประวัติศาสตร์แนวคิดพระศรีอานในประเทศไทย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันต่อเลยครับ ดังที่หลายคนทราบกันดีนะครับ ว่าพระศรีอานก็คือพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตเป็นองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้ และมีชาวพุทธไม่น้อยต้องการจะได้พบและเกิดทันในยุคของพระองค์ พุทธพยากรณ์เกี่ยวกับพระเมตไตรนะครับ ก็พบในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด พระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายนะครับ ความว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตไตรจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรม เหมือนตถาคตอุบัติขึ้นแล้ว ในโลกในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ให้แจ้งชัด ด้วยพระปัญญาอันยิ่งด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามพระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงแสดงธรรม งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอัฏฐะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เหมือนตถาคตในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงบริหารภิกษุสงฆ์หลายพัน เหมือนตถาคตบริหารภิกษุสงฆ์หลายร้อยในบัดนี้ฉะนั้น สรุปก็คือพระศรีอริยเมตไตรจะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต โลกนี้ก็จะมีความสงบสุข และศาสนาจะมีความรุ่งเรืองกว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันนี้ ยุคพระศรีอริยเมตไตรนั้นเท่าที่ทราบกันมานะครับไม่ใช่ว่าหมดยุคพระพุทธโคดม ห้าพัน ปีแล้วจะเป็นยุคพระศรีอานทันทีนะครับแต่จะว่างจากพระพุทธเจ้าก่อนรายละเอียดโดยคร่าวๆก็คือต่อมามนุษย์จะมีอายุไขลดลงเรื่อยๆจนเหลืออายุสิบปีจากนั้นจะเกิดสิ่งไม่ดีต่างๆมากมายทีนี้เมื่อมนุษย์เริ่มตระหนักก็เริ่มจะมีสติทำดีจากนั้นอายุไขของมนุษย์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นไปลักษณะนี้จวบจนอายุมนุษย์ครบ แปดหมื่น ปีพระศรีอริยเมตไตรจึงจะลงมาประสูติกล่าวกันว่าเมื่อครั้งนั้นเมืองพาราณสีจะเปลี่ยนชื่อเป็นเกตมดีมีพระจักรพรรดิชื่อพระเจ้าสังฆะครองราชสมบัติในเมืองนั้นมีพระราชาทั้งปวงแวดล้อมทรงครองจักรพรรดิสมบัติในชมพูทวีปทั้งปวงดังเสวยทิพยสมบัติประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการครั้งนั้นพระเมตไตรโพธิสัตว์ได้รับเชิญจากเทพยดาทั้งหลายให้มาบังเกิดจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาปฏิสนธิในครรภ์ของภรยาพราหมณ์ที่ชื่อสุพรหมพราหมณ์ก็คือเกิดในวรรณพราหมณ์นั่นเองเมื่อประสูติได้มีนิมิตสามสิบสองประการแล้วก็บังเกิดปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับจากนั้นต่อมานะครับพระองค์จะทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ทำให้พระองค์ตัดสินใจในการออกบวชแล้วบำเพ็ญเพียรมีคนบวชตามเป็นอันมากทรงบรรลุซึ่งพระสัพพัญญูญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นกากระทิง ยุคพระศรีอานนั้นนะครับผู้คนจะมีอายุยืนถึง แปดหมื่น ปีทุกคนจะมีสุขภาพดีรูปร่างงดงามมีของกินของใช้อุดมสมบูรณ์สมบัติทั้งหลายสามารถเก็บเอาได้จากต้นกระประพฤกษ์คือจะไม่มีเรื่องร้อนใจนะครับทุกคนพอใจในความเป็นอยู่ไม่มีการเบียดเบียนแม้ตอนนอนก็ไม่จำเป็นต้องปิดประตูบ้านก็ได้นะครับเรื่องคนร้ายหรือขโมยก็ไม่มีแล้วผู้คนก็จะเป็นคนดีเหมือนกันหมดหน้าตาก็จะสวยหล่อเหมือนกันหมดถึงขนาดลงจากบ้านก็ไม่มีใครจำได้ว่าใครเป็นใครจนเมื่อกลับเข้าบ้านจึงจะจำได้ว่านี่คือภรรยานี่คือสามีของตนนะครับการคมนาคมก็สะดวกสบายมีแม่น้ำไหลลงข้างหนึ่งแล้วก็ไหลขึ้นข้างหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นยุคสมัยในอุดมคติเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้จะยังไม่สิ้นศาสนาของพระโคดมนะครับแต่ปรากฏว่ามีผู้คนให้ความเคารพนับถือพระศรีอานกันอย่างกว้างขวางชนิดที่เรียกว่านับถือพระศรีอานไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะอุบัติขึ้นด้วยซ้ำไปทั้งยังดันมามีคนนะครับที่อ้างตัวว่าเป็นพระศรีอานปรากฏตัวมาก่อนการเสียอีกเยอะแยะแล้วนะครับ ดังที่ว่าไปนะครับว่ามีคนบางคนหรือบางกลุ่มนั้นอ้างตนว่าคือพระศรีอานอันที่จริงเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งมีนะครับแต่มันมีมานานแล้วเอาเฉพาะในไทยนี้ก็เหลือแหล่แล้วนะครับแล้วจะมีเหตุการณ์ใดบ้างในประวัติศาสตร์เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูก็แล้วกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ยุคอยุธยาก็มีเรื่องราวกบฏผีบุญแม้จะมีเรื่องการอ้างพระศรีอานไม่แน่ชัดนักแต่ก็มีเรื่องศาสนาความเชื่อเพื่อแสวงหายุคใหม่ที่ศิวิไลซ์กว่าอยู่ดีและก็มีกรณีของวัดไหลตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งลพบุรีเป็นวัดที่เก่าแก่มากมีตั้งแต่สมัยอยุธยาหรืออาจก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปนักประวัติศาสตร์ศิลปะยังตกลงกันไม่แน่นอนว่าเป็นวัดสมัยไหนของอยุธยาก็มีรูปปั้นพระศรีอานซึ่งผู้คนแถบนั้นนับถือมากจากตำนานของวัดไหลกล่าวว่าพระอินทร์เสด็จไปอัญเชิญให้พระศรีอานลงมาจุติในโลกและทรงบวชเป็นเณรและพระอยู่ที่วัดไหลบำเพ็ญบารมีอยู่จนเป็นที่เคารพนับถือกราบไหว้บูชาของชาวบ้านแถบนั้นมากครั้นถึงเวลาสมควรก็จะกลับไปสวรรค์ทิ้งอัฐิที่เป็นทองแดงไว้ที่วัดชาวบ้านได้นำอัฐิทองแดงมาหล่อเป็นพุทธรูปบูชาไว้ตราบจนทุกวันนี้ ยุครัตนโกสินทร์ก็จะมีกบฏผู้มีบุญอีสานนะครับในรัชกาลที่ห้าซึ่งหัวหน้ากบฏหรือกลุ่มผู้นำฝ่ายกบฏก็จะตั้งตัวเป็นผู้มีบุญหรือผู้วิเศษเช่นพระยาธรรมิกราชพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานนะครับจนที่สุดก็ถูกทางการสั่งปราบจากนั้นก็มีกบฏหนองหมากแก้วนะครับที่เกิดในรัชกาลที่หกก็กล่าวถึงพระศรีอานด้วยเช่นกันทั้งยังได้ทำการคัดเลือกหญิงสาวไปหลับนอนด้วยมีการสับเปลี่ยนคู่นอนกันไปตลอดโดยผู้มีบุญอ้างว่าเป็นการเข้าฌานในการนี้จะมีการทำพิธีอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรมาเข้าเทียมหรือเข้าทรงผู้มีบุญกบฏผู้มีบุญจะต้องประกาศถึงการมาของพระศรีอานว่าจะมาเกิดที่หมู่บ้านหนองหมากแก้วซึ่งมาถึงเวลานั้นก็จะเปลี่ยนชื่อบ้านหนองหมากแก้วใหม่เป็นชื่อเวียงแก้วสุดท้ายก็ถูกทางการสั่งปราบนะครับ ยุคหลังนะครับสองสี่เจ็ดห้าก็มีกบฏหมอลำน้อยชาดา นอกจากนี้ก็ยังมีข้อเขียนเกี่ยวกับเรื่องพระศรีอานที่ปรากฏในระยะใกล้เช่นปีพศสองพันห้าร้อยเมื่อตอนจะมีงานฉลองกึ่งพุทธกาลของรัฐบาลจอมพลป.ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการอุบัติของพระศรีอานมาเป็นระยะระยะนะครับและก็มีกบฏศิลาวงศิลป์ที่เกิดในรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อพศสองพันห้าร้อยสองอ้างว่าตนเองเป็นพระศรีอานที่เกิดกึ่งพุทธกาลสุดท้ายรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์สั่งประหารด้วยมาตราสิบเจ็ดต่อมาก็ยุคสมัยใหม่ก็ยังมีอีกนะครับที่เห็นได้อย่างเด่นชัดก็คือลัทธิโยเรซึ่งเป็นความเชื่อชนิดหนึ่งเข้ามาในประเทศไทยประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองโดยชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อในเรื่องของการบำบัดและรักษาอาการเจ็บป่วยโดยใช้พลังโยเรซึ่งเขาเชื่อว่ามีอยู่ในกายของเราการโยเรมิใช่แค่ยกมือเฉยๆแต่เป็นความรักความเมตตาจากพระศรีอริยเมตไตรส่งผ่านแสงทิพย์ผ่านผู้คนให้ไปช่วยเหลือผู้รับให้มีความสุขคนที่มีสมาธิดีจะสัมผัสแสงทิพย์ได้ว่ามีความร้อนอยู่จากการรับโยเรและให้โยเรผู้อื่นบ่อยๆจะพบปาฏิหาริย์มากมายและเมื่อใส่บาตรก็จะอธิษฐานว่าขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วปวงมารขอให้พบพระศรีอานอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ก็มาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับก็มีคนอ้างตัวเป็นพระศรีบารมีมากใช้นิ้วจุ่มรักษาโรคหายและเรียกทรัพย์ แถมล่าสุดก็มีข่าวดังนะครับ อดีตสสท่านหนึ่งนะครับ อ้างตัวเป็นพระศรีอานจุติลงมาเพื่อช่วยมนุษย์ให้พ้นจากวิกฤตต่างๆ เช่น รักษาโรค ช่วยเหลือให้พ้นเคราะห์ บอกบุญนะฮะ เป็นการเปลี่ยนเข้าสู่ยุคพระยาธรรมิกราชนะครับ จะเห็นได้ว่าการอ้างตนว่าตัวเองคือพระศรีอานนั้นไม่ใช่ของใหม่แต่อย่างใดนะครับ มันมีมากมายแล้วนะครับในประวัติศาสตร์ สุดท้ายก็ไม่เห็นมีใครจบสวยสักคนนะครับและอนาคตผมก็เชื่อว่าต้องมีโผล่มาอีกสักรายเป็นแน่แท้นะฮะ คนอยากเกิดในยุคพระศรีอานเพราะอะไร ก็อย่างที่บอกนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะยุคนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางวัตถุและจิตใจ ในทางวัตถุก็อย่างที่ได้ยินอยู่เสมอก็คือมีต้นกระประพฤกษ์ไว้บันดาลสิ่งที่ต้องการ ฉะนั้นจึงเป็นสังคมที่ทุกคนนะครับมีความเท่ากันไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความยากทางวัตถุ ทุกคนเป็นคนดีคือมีเมตตาและไม่เบียดเบียนกัน ขโมยกับโจรไม่มี และผู้คนก็หน้าตาดีเหมือนกันหมด แม้จะเดินทางไปไหนก็สะดวกสบาย ที่นี่ในส่วนใหญ่นะครับของกบฏไพร่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ก็มีอุดมการณ์แบบยุคพระศรีอานอยู่เบื้องหลังบ้างบ้างน้อยบ้างเสมอนะครับ เพราะสำหรับชาวบ้านทั่วไปจำนวนมากก็มุ่งหวังที่จะได้ไปเกิดทันในยุคของพระศรีอานซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเวลาขาขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะวิเศษสมบูรณ์พร้อม เพื่อหนีความทุกข์ยากจากสิ่งต่างๆที่พบเจอมา ในอดีตนะครับ แนวคิดพระศรีอานในกบฏผู้มีบุญ หรือกบฏผีบุญ เป็นปฏิกิริยาที่คนในท้องถิ่นต่อต้านนโยบายของรัฐ อันก่อให้เกิดผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น เช่นการปฏิรูปการปกครอง การเพิ่มภาษี การถูกกดขี่จากรัฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะเมื่อมันเกิดความทุกข์ยากจึงต้องสร้างความหวัง ฝ่ายกบฏเจ้าผู้มีบุญนะครับ ต่างก็เชื่อว่าอุดมการณ์พระศรีอานเป็นอุดมการณ์ที่มีเป้าหมายสูงสุด คือเพื่อการปฏิวัติสังคมไปสู่สังคมที่ไม่มีชนชั้นของมนุษย์ และมีความอยู่ดีกินดี สมบูรณ์พูนสุขทั้งทางจิตใจและวัตถุทำให้อุดมการณ์นี้ถูกนำไปใช้ในขบวนการต่อสู้ของชาวผีบุญ ซึ่งปรากฏเป็นจำนวนหลายครั้งนะครับในประวัติศาสตร์ไทย แต่ทว่านะครับในปัจจุบันแนวคิดพระศรีอานที่เกิดขึ้นที่มีให้เห็นทุกวันนี้ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีมันล้ำหน้าทันสมัยนั้น ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำการต่อสู้การถูกกดขี่หรือว่าเรียกร้องอะไร เพราะมันดูไม่มีพลังอะไรเลยนะครับทั้งยังดูเหมือนจิตผู้นั้นมโนไปเองเสียมากกว่านะครับผมเหมือนนั่งสมาธิจนหลอนยังไงไม่รู้นะครับ หรือเป็นการกล่าวอ้างเพื่อชักจูงด้วยสาเหตุใดก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ อันนี้ก็ได้แต่ตั้งคำถามเพื่อพิจารณากันไป เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของแนวคิดพระศรีอานในประวัติศาสตร์ไทยที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ ก็ขอให้ผู้ฟังพิจารณากันไปนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดอะไรทางเราก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ